นี่ unseen เมืองไทยค่ะทุกค
ว้าว
น อยู่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ แต่เราน่าจะไม่ได้แวะค่ะ เราจะไปกันต่อเราจะไปที่ไหนคอยดูนะ ไปกัน
เล
ต่อ
ย
โอ้ไม่ได้นัดกันค่ะทุกคน วิว เอ๊ะมีใครเดาถูกไหมนะ ว่าเราจะไปไหนกัน
ไป เล่นหิมะกัน
เฮ้ยแผ่นดิน spoil แล้วอะ ทุกคนเราได้มาแล้
เบ็ดเดียว เย้ เย
ว
้
อยู่ยัน6 โมงแต่เราจะบอกว่าถ้าใครอยากคุ้มนะ มาเร็วๆ เรามานี่ก็บ่าย 3แล้วนะพ่อ อ่ะ เราก็ทันรอบหิมะตกไม่เป็นไร แล้วเราก็เล่นเครื่องเล่นแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นเย้
เย้
พี่ปิดดีใจไหม ดีใจมากนะคะ ขอบคุณพ่อนะคะ ที่ขับรถพาพวกเรามาอู้
ไม่
เราภูมิใจกับป้ายนี้มาก
โอ้
เย้ ถึงทางเข้าแล
ถึง้ทางเข้าแล้ว
วแต่เมื่อกี้เราชำระ
เลี้ยวซ้าย
ลง
อัน
แล้วคุณ
ลง
นี้ไปแล้ว
จะถึงจุดหมาย
ลงลงเลยแผ่นอย่าเพิ่ง
มาถึงแล้วค่ะทุกคน
เข้าเทศกาลหิมะ
เทศกาลหิมะ ฮิวเราก็ยังโชว์อันนี้อยู่เพราะเราดีใจมาก ว้าว แค่เข้ามาก็รู้สึกดีใจแล้วนะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กันก่อน
หัวนี้
แผ่นดินติดเป็นใช่ไหมแผ่นดินเอาไปอ่ะ ติดเป็นแน่นะ
เป็นหรือเปล่า
เราต้องใส่ wristband ก่อนนะคะ อ่ะใส่แขนเลยค่ะ
ติดไม่เป็นอ่ะติดให้หน่อย ติดไม่เป็นอ่ะ ติดไม่เป็นอ่ะ
นี่ครับเรา
ได้แล้วค่ะ
ทุกคน
ติดไม่เป็น
กำลังติดนะครับเพื่อจะไปเล่นเครื่องเล่นท่านในโอ้โห
เห็นไหมแผ่นดินน่ะ
มันจะเป็น รถไฟทางนู้น
จะมีรถไฟด้วย
จะ มีแผ่นดินซันต้าด้วยนะ
เฮ้ย
ฮะ
แผ่นดินซันต้า
แผ่นดินซานต้าคืออะไร
แผ่นดินซันต้าซันตาคลอส ลาลา
เหลือของแม่กับพ่อค่ะ ไปดูข้างในกัน
นี่เราเดินมา
อ่ะทุกคนเรามาดูแผนที่กันครับว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ
อืด
ลองหาดูหิมะสิเขาปล่อยตรงไหนหิมะ
น่าเห็นแล้วอันนี้
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ตรงนี้เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ตรง
ตรงที่จอดรถใช่ไหม
ตรงไหน
ใช่
รวมพลตรงจุดรวมพล
ตรงนี้ด้วย ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ใช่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 
ใช่
แล้วเราต้องเดิน
เราจะต้องเดินไปทางนี้
ตรงไปแล้วก็เดิน
ใช่ ไปเลย สวยมาก วิวสวยมากอุ้ยมีน้ำตกด้วยทุกคน มีน้ำตกด้วย
เป็นป่าสนจริงๆเลยทุกคน
ใช่ป่าสนของจริง นี่น้ำตกแต่ว่าเล่นไม่ได้นะเด็กๆ ไปกันต่อ
กันต่อ
นี่ มีที่ให้ปั่นเป็ดด้วยนะ ทุกคนนะ
ก็พาเล่นหน่อย
เป็ดโปปะ
เป็ดโปหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ โอ
ไป้เล่นหิมะเสร็จค่อยเล่นเนาะเราจะไปหาหิมะกัน
<laughs> ใหญ่มาก
หิมะ
ไม่รู้ว่าสองคนไปอยู่ที่ไหน
ตัวมันแตกอ่ะ
ไปอยู่ทางโน้นไปอยู่ทางโน้น
ไปทางไหนต่อ
มานี่มานี่
ไปทางโน้นต่อ
ไปทางนั้นเหรอเดินไปโอ้น้ำเขียวอื้อลื่นเลย
นั่นไงหิมะอ่ะปิ่น
ไหนอ่ะ
นี่ไง เนี่ย เห็นไหมหิมะมันตกร่วงค้างอยู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเป็นนุ่นอ่ะ
<laughs> มันคือหิมะ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรพ่อสะดุดรัก นี่ไง เศษหิมะเต็มเลยทุกคน
อุ้ยทรายสีขาวที่แผ่นจะไปจับ
นี่ไงป้าลง
นี่ไง
โอ้ย
เราเจอคนดังแล้ว
คนดัง
นู่นไงคนดัง
น้ำตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หิมะตกไม่ทันตะกี้ ไม่ทันหิมะตก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้
เราไม่ทัน เราต้องอยู่ยัน6 โมงไม่งั้นไม่คุ้มกับ wristband ของเรา ไม่งั้นเราจะไม่คุ้มกับ wristband เราต้องอยู่ยัน6 โมง
เฮ้ยเหมาเหรอ
เออ <laughs> อุตส่าห์มาทั้งที
บ้านนี้มันเวอร์
ทุกคนพี่ปิ่นรู้สึกยังไงบ้าง happy ไหมคะ
เฮ้ย สึกดีใจมากเลย
ดีใจมากเลย ว้าวอุ้ยมองเห็นวิวข้างล่างด้วย นี่ ทุกคน อุ้ยมีม้าโยกโยกเยกด้วยอ่ะ
อันนี้เต็ม
มันสามารถหมุนได้ไหมคะ หมุนได้หรอ จริงหรอ
ควบคุมอยู่ที่
หมุนได้3 นาที ไป let's go
มาไปดินมาเร็ว
มาแผ่นดินมานี่ แผ่นดินมา
อ๋อ มันมีตู้ควบคุมอยู่ตรงนี้
เรา
เราจะเอาให้คุ้มนะ
แผ่นละนั่งแผ่นนั่ง
เรา VIP แผ่นนั่ง แผ่นนั่งกับใคร
แผ่นนั่ง
นั่งที่ โอเคค่ะ
นั่งกับพี่ปิ่นเอาเลยค่ะ
let's go
มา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  อุ้ยหมดแล้ว
มาเร็ว
เหมาเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
เอ้ย
มาเลย เอ้ย มันเป็นฟันเฟืองตรงนี้ค่ะทุกคน ว้า
เว้ยอันนี้หญ้าเทียมสีขาว
ว ว้าว
รัดเข็มขัดนิรภัยพ่อครึ่งหนึ่ง รัดเข็มขัดนิรภัย
อะไรอะไร
ฝั่งนู้นเป็นการ
รอบเหมา
เอาทั้งร้านเลย
เฮ้ยหลับแล้วอ่ะโหสบายจนหลับอ่ะทุกคน
โอ้โอ้
สบายจนหลับ
เอ้ยอุ้ยแผ่น
ระวังร่วงนะ
โอ้ย
อยากเล่นสไลเดอร์อ่ะ
ไม่งั้นเราลอยเล่นสไลเดอร์ดีกว่าแล้วเก็บไว้
รอบนี้รอบเหมาค่ะทุกคน
มังจะเล่นสไลเดอร์อีกก็ได้นะ
เหมา
ฮะ
มังจะเล่นสไลเดอร์อีกก็ได้นะ
หรอแผ่นลูกไปหรอ
เฮ้ยห้ามลงห้ามลงห้ามลง ว้าววิวสวยมากพ่อ
แพท
พ่อยิ้มหน่อย
ลุก มันจะตกเนี่ย
ปีนมันจะแผ่นดินโอเคหมดรอบรอบละ3
อ้าว
นาที
ไป
เราละ3 นาที
อ้าวยังไม่หมดแต่เขามีความกังวลว่าแผ่นดินจะร่วงแผ่นดินขึ้นดีๆสิลูก
นั่งนี่
เออวันทุกที่
one two three ไปเลย แผ่นดินจับดีๆนะลูก โอเค เก่งมากค่ะ
ทำไมเขามีป้ายอันนี้ด้วยอ่ะ
ว้า
เขาเหมาจ่าย
ปิ่น
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ VIP
พวกนี้มันมาแบบ VIP นี่หว่า
เราจะเอาให้คุ้ม
เนี่ย เฮ้ยไอ้นี่มันใครวะ
ปิ่น happy ไหมลูก happy ค่ะ ถ้าใครอยากคุ้มแบบเรานะคะต้องซื้อ wristband
อาหารลง
300
ตรงนู้นเต็มเลยก็ลูกบอกให้แม่เหมาจ่ายมาเหมือนกัน
เราจบจากตรงนี้แล้วนะคะแล้วเราก็จะไปกันต่อค่ะ ไปตรงไหนต่อคะ
เรากำลังจะไปเล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์
ตรงไหนอะพี่มัง
ที่มีหิมะ
รู้จักเกื้อกูล
ตรงนี้เหรอ
เกื้อกูลอันนี้แผ่นดิน
สวัสดีครับ
แต่ว่าก็กูรู้จักแผ่นดินนะ
แผ่นดินสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
ไปเกื้อกูลเราไป
เรามาเป็นแก๊งนะคะทุกคน
แผ่นดินไม่ต้องวิ่งเอา หนีไหม
ถ้าแผ่นดินล้มแผ่นดินก็ ไปโรงพยาบาลไม่ได้เล่นต่อ
เกมก็จะจบ
เกมก็จะจบเราไม่ได้อยู่ในสคริปต์เกมนะคะ พี่ปิ่น เฮ้ยมาถึงแล้วทุกคนอุ้ยทำไมมันดีอย่างนี้ถ่ายรูปตรงนี้ไหม ทำไมมันดีอย่างนี้วู้ สวยมากเลยอ่ะ
ไม่
เฮ้ย
ทางนี้